สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
ที่สี่เลยค่ะใช้ทำงานได้นะคะ
ดีเนาะ แล้วมันไม่อึดอัดด้วย อะไรหนู
กินเพราะว่า กินไหนไม่
พี่จุ๋มพูด
ขายแทนแล้วขายแทนแล้ว
ขายของอยู่ ขายแทนเพราะว่าก็ถามว่ากินไหนทำงานนะกินนี้
ปกติอันนี้คือปกติ
ขายแทนแล้ว
นะคะ
เช็ดให้ค่ะเดี๋ยวถูบ้านให้นะ
<laughs>
พี่จุ๋มเป็นนักขายแทนแล้วเป็นนางสิทธิ์เขาบอกว่าใช้ทำงานได้ด้วยค่ะ
จุ๋มเป็นขายแทน
สวยหวาน
แล้วชุดเหมือน
ชุดเหมือนเมดเลย
แล้วชุดเหมือนเมด
เออเหมือนอยู่
จริง
เออชุดเหมือนเมดเลยพี่บุ๋ม
เหมือนอยู่นะ
รับน้ำไหมคะ
ขึ้นมาขึ้นมาค่ะ
แล้วเออ
จุ๋ม
รับน้ำนี่ค่ะคุณจุ๋ม คันเข่าไหมคะ
ไม่ต้องค่ะมานั่งค่ะ
ลูกค้าลูกลูกค้าออเดอร์มารัวราคาโอนเงินด้วยนะคะลูกค้าตะกร้าฮอตเวอร์
เธอไม่ได้กดตะกร้าทิ้งเนาะ
เออ
เออ
หอมเอาเหอะคุ้มมาก
ใช่ แล้ววันนี้เหลือแปดร้อยกว่า
สามขวดยิ่งคุ้ม
อ่ะร้อยกว่า
บาท ได้สี่ขวด
ตกขวดหนึ่งสองร้อยนิดนิด
สองร้อยนิดนิดๆเออ
ชุดเหมือนคุณนายในหนังเลย
อ่ะคุณนายอะไร
คุณนายในหนัง
คุณนายอะไร
สว่า เนาะ
ฉันก็คิดอยู่ว่า เดี๋ยวต่อไปฉันจะแต่งตัวอะไรอยู่บ้านบ้างดีนะ ฉันไม่ใส่ละเสื้อยืดอ่ะ <laughs> ใส่อะไรอ่ะ ใส่ชุดเดรส
ชุดเดรส
เออ
เดินเฉิดฉายอยู่ใน
เขาเรียก
ชุดชี
บ้าน
ว่า
ฟอง
อะไรคะ
ชุดกุยกรายเดินลงบันไดมา
ชุด
เดินเชิดคุยกันแล้วก็เดิน
กรีกราย
ชุดกุยกราย
ลงบันไดมาแล้วก็สะดุด
จะได้ไม่ต้องกวาดพื้นเยอะ
กระโปรงลากพื้น สะดุดกิ้งกิ้งกิ้งลงมาเลย
จะได้พี่จุ๋มจะได้ไม่ต้องถูพื้นเยอะ
หอมมาก
จะได้ให้กระโปรงมันลากลงมาเลย
ทำเป็นหางไม่ได้มา
ใช่ แล้วก็จุ่มน้ำก่อนลง
มีคนบอกเหมือนผอมลงค่ะ
เรียกว่าชุดกุยกราย
ใช่พี่บุ๋ม
ผอมลง
เหมือนผอม
ผอมลงมาก
หอมลงจ้ะ
เหมือนผอมลงค่ะ
เหมือนผอมลง
เดินขนาดนั้นเดินกี่วันเดิน
เอ๊ะ
เหมือน
ห้าวันอ่ะ
เก็บ
เอ๊ะ
ผอม
จ้ะ
เอ๊ะ
ฝ้ายจะเอายังไง
เขาบอกมาแบบ
ไม่ใช่
เขาบอก
หมาล่านั่นน่ะ
นี้
เดี๋ยวจะใส่ยาถ่ายให้กินนะ
ไม่ได้ฟางเจ้ายังไงฟางเจ้าใช่ปะ
เออ
เออ
บ้านนี้น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ฝ้ายจะเอาใช่ปะ เล่นละครที่ไหนไม่รู้ก็เล่นกับฟางก็แล้วกัน
เล่นกับฟางเนี่ย
น่ากลัวค่ะ
จุ๋ม
อืม อะไรคะ
เราต้อนรับคนแบบนี้ยังไงดี
ฟาง
เราเล่นละคร
อะไรนะ
เราเล่นละครเราไม่เล่นละคร
เล่นเล่นเล่นละครละ
โอ้ยอย่าเด่นเยอะเดี๋ยวเหนื่อย
อย่าเล่นเยอะ
โอ๊ ยแล้วเขาแก่
อย่าเล่นเยอะ
เราเราเนี่ย อยากเป็นแฟนนักธุรกิจแล้วนะตอนเนี้ย
ออร่าจะสาวอ่ะ ดื่มขอเบอร์ โอ้ย
พี่จุ๋ม
ขังอะไรนะคะ
เราเล่นละครไง
เอาเหรอ
พี่จุ๋ม
อะไรนะ
เราจะกอดอกตามฉันทำไม
เอาเหรอ
คลิปครูหน่อยคลิปครูคลิปครู
ฮะ
พี่จุ๋ม เราจะเอาไงกับคนแบบนี้ดิ
จัดการดีไหม
เราจะหัวเราะทำไมล่ะ เราหัวเราะ
โอ้ย
ไม่
เอ้ย
พี่จุ๋มปกติก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้ารู้ว่าเข้าบทปุ๊บเก่งเลย
พี่เอาใหม่
เออ
เก่ง
ไม่
เอาใหม่
ปกติมันแสดงไม่เป็นนะเขาฟัง
ต้องพี่เก่งหรือเปล่าคะ
ต้องเออก็ต้องมี
นี่แสดง
ส่งบทให้พี่เก่งไปเลยค่ะ
เก่ง
เขาไม่เข้ากล้องอ่ะ พี่จุ๋ม
อ่า อะไรคะอะไรคะ
เอาเป็นลูกเสียมทำเป็นลูกเสียมแบบคะคะว่าไงเหรอคะคุณบุ๋ม
อะไรคะคุณ
เล่นไปเลยค่ะอย่างเงี้ย
เล่นให้มันเยอะกว่านี้
กลัว
อะไรเหรอคะคุณบุ๋มเราต้องทำ
แสดงไม่เก่งอะไรคะ เออได้ค่ะ นี่เก่งสอนหน่อยสิว่ามันยังไง
เอาใหม่
ไม่ยอมพูดเนาะ
เอาใหม่
เธอสอนหน่อยสิ
พี่จุ๋ม
ป้าอ่ำเนาะไม่ค่อยพูด
อะไรคะพี่ปุ๋ม
ใช่บางโอ้โหเวลาที่นั่งหน้ากล้อง
นี่ให้ให้ให้พี่เก่งภาคแล้วพี่จุ๋มมา acting
อืม
เออ
พอ
และนั่งหน้ากล้องก็นั่งอย่างเดียว
เราจะเอาไงกับคนแบบนี้ดี พูดเสียงดังสิคะจะพูดในน้ำคอทำไมล่ะคะ
กระซิบ
จัดการเขาขว้างดีไหมคะ จัดการเขาขว้างดีไหมคะคุณจุ๋ม
ก็ดีนะ เราจะทำไงกับมันดี
คิดไม่ออก
ปิดประตูหนีบไปเลยค่ะ
ฉันรู้แล้ว
คิดไม่ออก
ปิดประตูหนีบเลยค่ะ
ฉันรู้แล้ว
คิดไม่ออก
เธอจะกอดอกตามฉันทำไมใช่ไหมคุณนาง ฉันรู้แล้ว
ฮะ
เอารองเท้ามันไปซ่อน
อะไรคะ
แล้วถ้าซ่อนอ่ะมันจะน้อยเกินไป
โอ้
เคลี้ยงลงทะเลสาบหน้าบ้านไป
เต้นด้วยนะ
ไม่ค่ะ
มีส่งคลิปมาให้ด้วย
ยังไง
สกัดไว้ห้าม
อ้าว เต้นเหรอมิสซี่ตลอด
รถที่จะมารับห้ามรับออกจากบ้าน
สกัด สกัด
สกัดตั้งแต่ต้น